เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึง Life Skill skill หนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรือว่ารู้สึกลำบากมากๆนะครับในการทำนะครับนั่นก็คือการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับก็เกมนี้แน่นอนครับว่า Life Skill เนี่ยมีหลากหลายมากครับไม่ว่าจะเป็นตกปลาขุดแร่การหลอมปรุงอาหารประดิษฐ์นะครับแต่ว่าหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยคือการเก็บเกี่ยวเพราะว่าเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวไปขายก็ได้นะครับหรือจะเอาไปทำออฟแมวไปทำอาหารอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับการเก็บเกี่ยวนะครับเราจะเก็บเกี่ยวได้เฉพาะ Channel 1 เท่านั้นนะครับของแต่ละแมปนั่นเองนะครับเราสามารถหาจุดเก็บเกี่ยวได้นะครับจากการกางแผนที่ขึ้นมานะครับแล้วดูพื้นที่ Life Class ตรงนี้นะครับตรงที่เป็นรูปเหมือนดอกไม้ใบไม้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดในแผนที่ตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าเราจะเก็บเกี่ยวเห็นไหมครับมันจะมีแบบว่าพืชจะเต็มอีกใน5วิอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราลองเก็บนะครับมันจะต้องแย่งกับคนที่เก็บอยู่ด้วยนะฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ว่ามีคนก้มเก็บ2คนฮะอันนี้ดูฮะว่าใครไวกว่า อันนี้ผมไวกว่าครับอีกคนนึงก็จะไม่ได้ไปนะครับถ้าสมมุติว่าเรากดช้ากว่าเมื่อไหร่เนี่ยอีกคนนึงก็จะได้ไปทันทีนะครับเราก็จะแบบว่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับกับการเก็บเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนลองมาทำแล้วรู้สึกว่ามันลำบากนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมมันไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดนะครับถ้าเพื่อนๆคอยสังเกตนะครับประกาศต่างๆที่ขึ้นมานะครับว่าแบบเอ้ยอีก10นาทีฝนจะตกหรืออะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่ากาง minimap ขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะเห็นช่องเวลาเห็นไหมครับผม5โมง5โมง20 5โมง40แล้วก็6โมงนะครับอันเนี้ยนะครับมันก็จะมีบอกหมดนะครับแล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าจะเป็นกลางวันเป็นค่ำเป็นตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเพื่อนๆก็จะต้องดูตารางตรงนี้ให้เป็นนะครับถ้าเกิดมีสภาพอากาศฝนตกเมื่อไหร่นะครับ พร้อมกับที่พืชเนี่ยมันโตเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเก็บได้รัวๆเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครนะครับเพราะฉะนั้น1เลยคือเราต้องดูสภาพอากาศฝนตกนะครับ แต่ถ้าฝนตกแล้วนะครับ2เนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับที่ขวาล่างนะครับเกิดใหม่ในอีก 56.10 นาทีนะฮะตรงนี้นะครับถ้าฝนตกแต่ว่ามันยังขึ้นว่าเกิดใหม่ในอีกกี่นาทีตรงนี้นะครับแสดงว่าเราไม่สามารถเก็บได้นะครับเราจะต้องให้มันแมทช์กันแบบนี้นะฮะก็คือถ้าฝนตกแล้วมันขึ้นว่าขณะนี้เก็บเกี่ยวได้เนี่ยเราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้แบบรัวๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับคนอื่นนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมาตอนที่มันฝนตกแล้วก็พืชมันเกิดพอดีนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยพืชมันก็จะมีหลายชนิดมากๆนะครับซึ่งมันก็จะใช้ค่าเก็บเกี่ยวที่เลเวลไม่เท่ากันนะครับใครที่สามารถทำเก็บเกี่ยวได้เร็วๆในช่วงแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะยังไม่ค่อยทำกันนะครับแล้วเราสามารถที่จะไปเก็บพืชที่มันเป็นระดับสูงๆเอามาขายให้กับคนเก่งๆได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญมากโอเคฮะต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับตารางของเมืองต่างๆนะครับแล้วก็เวลาที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับแล้วก็เลเวลที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะทำเก็บเกี่ยวนะครับลองดูตารางต่อไปนี้ได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงตารางที่ผมทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับผมนะเริ่มกันที่เรื่องของเวลาก่อนเลยนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า1วันในชีวิตจริงของเราเนี่ยเปรียบเท่ากับ6วันในเกม Ragnarok X นั่นเองนะครับผมก็คือว่าเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะครับเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน40เนี่ยจะเป็นช่วงเช้านะครับพอหลังจากเที่ยงคืน40นะครับไปจนถึงตี 2เนี่ยจะเป็นกลางวันนะครับแล้วก็ตี 2ถึงตี 2:40 จะเป็นค่ำนะครับผมแล้วก็ตี 2:40 ถึงตี 4เนี่ยจะเป็นกลางคืนนั่นเองนะครับพอจบกลางคืนปุ๊บมันก็จะมาเริ่มเช้าใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็น pattern ตามนี้ของเกม ROX นะครับว่า1วันของเราจริงๆเนี่ยจะเท่ากับ6วันในเกม ROX นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับช่วงเช้ากับช่วงค่ำเนี่ยจะมีเวลาเพียงแค่40นาทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีเวลา80นาทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องดูเวลาแล้วก็ต้นไม้ที่เพื่อนๆอยากจะไปเก็บเกี่ยวให้ถูกต้องตามเวลาตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งบรรทัดต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเลเวลนะครับเลเวล1เก็บเกี่ยวอะไรได้บ้างนะครับช่วงเวลาไหนบ้างนะครับเลเวล2เก็บเกี่ยวอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการดูตารางนั่นเองนะครับก็จะจัดเรียงตามเลเวลให้หมดเลยครับ1 2เนี่ยอยู่ที่พอนเทล่าใช่ไหมครับ3 4 จะอยู่ที่มอลล็อกนะครับเลเวล5จะอยู่ที่อิสตูดนะครับเลเวล6เลเวล7เนี่ยจะอยู่ที่พายอนนะครับและเลเวล8เนี่ยจะอยู่ที่เกฟเฟนนั่นเองครับ โอเคครับเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับกับเรื่องของการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีเวลามากมายนักเนี่ยถ้าเกิดว่ามาช่วงที่มันต้องมาแย่งกับคนอื่นเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเวลามากเกินไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูเวลานะครับเทียบกับสภาพอากาศที่ฝนตกด้วยนะฮะแล้วก็มาเก็บตอนที่มันจังหวะพอดีเนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เก็บได้มากกว่าด้วยนะครับลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มีพืชบางอย่างนะครับผมที่อยู่ในพวกถ้ำนะครับหรือว่าอยู่ในที่ร่มอะไรแบบนี้นะครับสภาพอากาศก็จะไม่มีผลอะไรเพราะฉะนั้นพืชพวกนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องแข่งขันกันเก็บนะครับแต่ว่ามันเป็นพืชที่ระดับการเก็บเกี่ยวต้องสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปได้ก่อนเราก็จะเก็บได้หมดเลยนะฮะโอเคฮะคลิปนี้ก็อธิบายประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครงงหรืออะไรยังไงสามารถเข้ามาสอบถามใน live stream ได้เลยนะครับในหน้า Facebook ของผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ